เท่าก็บ่อิ่มก็บ่อยากมันได้
อีกเดือนหนึงก็สิบินแล้ววะ
เขาจนเบิดเตรียมบักอันนี้มันก็โพด
แกงเห็ดเพาะเห็ดปวกตำบักหุ่ง
หมูโทรมาท้าวิธีรีไฟแนนซ์
ไป
เป็นหง
ไป
รถอีกสามงวดนึง
ยังมันมีเงิน
แล้วแล้วเดี๋ยวเงินยึดตัวไปนำหรือวะ มีสำรองไปนำหรือวะ
เพื่อสิหอดเดือนเนาะ หาหกหมื่นก็ได้ เอาด้าน เดือนละจักหมื่นกว่าหกหมื่นกว่าบอกอีกกันไก่สิมาแล้ว
เออ
เช้าได้ยังเตรียมไว้ โทรบอกเล่า
ไก่เดือนไหน
หอดเดือนดอก
มึงก็ยังพูดอยู่รอเลยอยู่
แค่ถูกเนาะ
ไปงานอยู่มั้ย นิดนึงเนาะ
หาหากินมา อ่อนเขา หาตลอด
ไปละมา
จะมันจะมาบาท
เนี่ยเนี่ยเขาจะคือเขาจะคือมากแต่เขาไม่รีบมาครับ
เฮ็ดพ่อขายโลสองร้อย
ที่มึงไม่กินไม่
โอ้ เฮ็ดมันจะที่ใหม่
มามาตั้งหมู
มามาเก็บมา
มันได้ก็ว่าคือว่าแต่ข้างเข้าห้อง
มากระทิน
กันหนักขนาด เอาไปถ่ายกินเบียร์ไม่อยู่ ที่ให้แดดได้แท้
แดดให้ลมมัน
อืมเย็นดี
ตาย
ตำบักหุ่งแซ่บเลยเนาะ
มันหวงเลย ตะปู ตะปูแล้วหอมหอม
ป้างดีจับอยู่
อันนี้เนี่ยเอา
ยึดแห่ไว้
หยาดบวงกันก็
หยัดบวงกันบ่ ข้างเขาในที่เลย สุด
บักแจ่มทุกคนมา
ยังมาอยู่บ่เบิดรถ
รถบ่แห้งพอดี
ปลาอย่างอยากขาย
ขึ้นสะพานก็บ่ได้
เอาก็เอาไปหาสร้างเขาติล่ะ
รวมหมดแล้ว
ปลาเนื้อคักคนธรรมดาขายออกมาเลย
เราได้ของ
เว้าไปสุทีพอแดนแล้วคนเว้าไปเรื่อย
เอาได้เราบ่เดาเฮ็ด
หมื่นหนึ่ง หมื่นกว่า
แล้วนี่ก็สิรถเรืออยู่ประมาณ ร้อยเครื่อง สำหรับบืนขะพานกับบ่ขึ้น
จากมือหาพัดบ่
บ่ฮอดครับ
ๆเอ้า เราก็ขี่อย่างเดียวเราบ่จักเฮ็ดเนาะ
เอาเข้าศูนย์มันก็ได้
อืมยังให้มันแห้งก็ไปเฮ็ดตัวของรถซื้อสิบปีแหละ
คือเพิ่นจะลองกับเพิ่นจะไล่
บอกว่าจะเอาอย่าเอาบ่เสือ
อืม
เราก็ได้ขี่อยู่
อืม
เพิ่นบอกกันได้ที่มันตัว
เจ้าชื่อบ่เป็นน้อยเอ้ย เจ้าบ่ขี่บ่ต้องขี่
เออ กดเครื่องบ่ค่อยสิว่ามันจังสิแล่นออก
เอาเข้าศูนย์มันเขาเบิ่ง มันแพงเขากับบ่ซ้อม
อืม
เขาให้เขาเช็ค
มาสร้างสิปึกแท้เนาะ
มันจะแว้นสูบพักนะ
ก่อนเขาจะเฮ็ดให้เขาก็ถามเขาก่อน